พวกพวกที่มาซื้อบ้านไหนที่มาถามที่คนว่า
หลายๆอ่ะ
เดี๋ยวไปดูนี่ที่ได้บ่วันน่ะข้อยก็ฟังอยู่เด้นั่น
อ๋ออันนั้น อันนั้นใน
เออไม่มันต้องจองข้ามปีเจ้าคือว่า
<laughs> อันนั้นอันนั้นในขอนแก่นบ้านเฮาอันนั้นอันนั้นน้ำพอง
เออ
มามามือที่เกี่ยวเขามาเป็นคันรถขี่ที่เนี่ย
เออเห็นเห็นลงรถละลายอยู่
ผมปวดหัวอะไร
ข่อยเบิ่งประจำตัวสองปีแล้วแต่ข่อยเบิ่งมัน
อ๋อครับ แหม
ข่อยจังข่อย
เอา
ตัดสินใจได้
บัดนี้วิธีการใช้งาน
เออ
เมื่อเขาตั้งตั้งเครื่องแล้วเนาะครับผมมันจะมีขาสองขาเขาเขาสวมสวมขาหลังให้เครื่องเนี่ยมัน
อืม
มีความระนาบหรือหรือเสมอกันอันนี้มันหัวสั้นแม่นบ่ ยกล้อขึ้นแล้วมันสิยกล้อขึ้นร้อย
เออ เขาเห็นมันตรงบ่
แม่มันสิบ่ได้กระเด้งมันสิบ่ได้โดดอันนี้ผม
อืม ขอให้มันตรง
ลองลองไปเบิ่งซื่อ เมื่อใดแล้วก็
ขาแกมีบ่ขาแกมันที่เรือ
ขาแก่บ่มีครับ
เนี่ย ขาที่เรือนี่แหม่จังซี่
อ๋ออันนี้ ผมเฮ็ดให้เราให้เราพิเศษเราอยากได้หลายอยากได้แบบนี้แน่บ่มีอันนี้บ่มีครับ
ขาลาก หัวลาก โอ้ อันนี้บ่มี
เราก็เลยจ่ายเงินให้สามร้อยข่อยก็เลยเฮ็ดให้ เราอยู่ใกล้ๆนี่
บ่มีแสดงว่าเจ้าของสิไปเฮ็ดเอา
บ่ซั่นก็ไม่ครับผมไม่พลาด
เออบ่
ข้างล่าง แล้วก็มัดนี่
บ่ติดต่อเองดอกอยู่หันก็เฮ็ดเหล็กคือกัน
ครับผมนี่ต่อก็ได้
อืม
นั่นแหละมันมันของผมนี่ถ้าเฮ็ดเพิ่มน้อยนึงมันเสียเวลาผมเบิดมือไหมครับ
เออแม่นแม่นมันต้องเสียเวลา
ไอเสริมล้อนี่กับคุ้มอยู่เมื่อวานนี่ ตั้งแต่เช้า พอสามทุ่มมาค่อยประกอบแล้วมาต่อเขาดิ
เออ เดี๋ยวข้อยสิต่อเองดอก
มันมันก็เลย
ต่อมานี่เนาะ
แต่ผมเป็นคนที่อยากเฮ็ดให้บ่ได้คิดเงินเพิ่มไหมครับผมผมพยายามเฮ็ดให้เพราะวันที่ยัง
อ่ะ ต่อด้านใด เออเออ ต่อด้านใด
งานงานผมจากเจ็ดมือที่เป็นแปดมือไหมครับนึกภาพว่าพ่อมันจะไปเบียดเบียนคนอื่น
เออ บ่บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ผมก็เลยเอาเท่านี้แหละแล้วกันถ้ามี
แต่ว่าต่อหางจะต่อทางใดต่อหางลาก
ต้องหางลาก
เออเห็นบ่มี
ต้นนี้ละ ต้นทางนี้ลากลากทางนี้เอา
อันนี้บ่มี
เอาไอ้ เอาขาตั้งออก
นี่นี่นี่
เอาขาตั้งออกมันก็จะลากได้นะครับผม
อืม โอ้ ต้องเสียบมาจากนี่เนาะ
แมนผิดเสียมาที่นี่
อืม ไม่ต้องลากแม่รถสามล้อลาก
สามล้อรถซาเล้งสามล้อ
รถซาเล้งเขานี่ล่ะ
ครับผมลากกับพอดีครับเอานี่เอานี่มัดก็ได้พ่อมัดตรงซาเล้งก็ได้
เออ อืม
หรือที่มันเป็นงามๆก็ได้
บ่สิเฮ็ดให้มันเป็นงานติดต่อมาอย่างนี้เด้แหลมเข้ามานี่เด้
ครับได้ได้
อืม
แต่ผมเพชรไอ้
รถซาเล้งน้อย
แขนต่อผัดผมผัดมีน็อตขันเลยเด้
อืม
มันที่ยากต้องเจาะหูน็อตเบิดมืออีหลีครับผมถ้าได้ต่อแขนเนี่ยผมบ่แม่นที่เชื่อมให้เชื่อม
ตะวันตะวันตั้งบ่มีติ
หน่อยหน่อยนึง
โอ้ของข่อยมีไง
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบวัด
ของข่อยเพียงพี่แล้วรุ่นนี้
อื้อลงไปติดอื้อลงไปยุด
เออ
เออที่นะถ้าเจาะสามหุ่นนี่บ่ค่อยหมุน
ก็เป็นอย่างนี้ก็ได้เพราะว่า
มันก็เลยผมมีเครื่องมือจำกัด อ่าถ้าผมมีเครื่องกึ่งเครื่องอย่างเอาขึ้นงานมาสิ
ย้ำกึ่งนี่ไปเข้ากึ่งให้บ่
แมน
เออเห็นกึ่ง
ญาติพี่น้องกัน
เห็นกึ่งอยู่
ถ้าผมกึ่งเอง มาตั้งไว้นี่ ซื้อเครื่องกึ่งมาแสนสองแสนมันกึ่งหน่อยๆมันบ่ครับ
อืม อืมมันก็
อ่าเอาไปทั้งสันดีกว่า
งานถึงบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
แมนบัดนี้งานนอกขึ้นมารับจ้างกึ่งรับจ้างกึ่งอ่าผมต้องจ่ายภาษีเครื่องกึ่งอีก
อืม
เอาเป็นว่างานประดิษฐ์ง่ายๆ handmade ขึ้นมาเบิดครับผมนี่แหละก้องก้องแก้งแก้งเป็นงานเลย
เออต้องต่อตรงนี้เนาะ
เนี่ย
รถสามล้อลาก
ผมเฮ็ดให้ได้แต่นั่นแหละครับกะที่เบิดมือน่ะ
มันก็สิเบิดมืออยู่
แม่นมันยากอีหลีมันบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆผมเฮ็ดผมเบิ่งดีนะผมเฮ็ดดีผมก็เลยถ้าเฮ็ดเฮ็ดบ่ดีมันตั้งแต่มางานด่วนๆนี่เฮ็ดให้เขาบ่ฟ้าวบ่ดีโลดครับไปฮอดเดี๋ยวก็หัก
ต่อก็ต่อ ต่อต่อทางสายพานเนาะ
แม่นครับตอนทั้งนี้แหละ
คือเสียบจากนี้มารวมกับตัวนี้เลยเนาะนี่เลย
แม่นครับ จอพี่
นี่ก็ต้องมึงยางในนี่เด้อ
เสียบพี่แม่นครับ เดี๋ยวห้อยมัน
เด็กเด็กเด็กหนานิ้วมันบ่
เอาไปคืบนึงพอดี
เด็กหนานิ้ว
ท่อนิ้วท่อนิ้วท่อนิ้วหนึ่งหรือเอียงก็ได้ครับเป็นเหล็กฉากก็ได้เหล็กกล้องเหล็กแปรกล้องไม่ขีดก็ได้
อืม ไปต่อเขาหางรถ
แมน ถ้าบ่มีเหล็กก็ไปหาร้านของเก่าก็ได้สั่งกิโล
เฮ็ด เฮ็ดเป็นแนวอยู่มันสิบ่ดีหรอกมันสิหนักบ่
ผมทวงให้แล้วครับผมทวงให้
ท่วงอะไรบ่ท่วง
ทวงเกือบทวงเกือบกลางให้แล้ว
ถ้าว่าเฮ็ดแนวอยู่เนี่ยเฮาสิเฮ็ดทางนี้หรือทางพุ่นดี
ยังอยู่จี
เออแนวอยู่ผู้หนึงลากผู้หนึงอยู่พุ่นจังซี่นะ
แมนทั้งเล็กทั้งบุญ
เฮ็ดทางพุ่นเนาะผู้หนึงอยู่เจียงเนาะ
แมน ครับเวลาเอาออกจาก
เออ เออ
รถลากแล้วลากไปกระเทียน้ำมันวะครับ
เออลากไปเรื่อยๆ
คุณหนึ่งโย่พี่คุณหนึ่งเป็นคนบังคับข้างหน้า มันหนักเติบดีแต่คนเดียวนี่ที่
หนักอยู่ดอก
เมื่อย
อืม
คนเดียวหอบอยู่ เอาสองคน
ก็ต้องสองคนเนาะ
โอเค เอามาลอง
เฮ็ดเฮ็ดหางพี่หางคนมันบ่ดี
หางพี่เหรอครับ
ที่
หางพี่ดึงหางคุณโย่
ตัวตัวพี่อยู่ไปซื้อเนาะ
ครับอันนั้นบ่มีหางก็ได้โย่เครื่องก็ได้
อืม
ตัวพี่
เขาเขาลงหมองไหนก็เขา
ลงทุนแล้วครับสกรู
นี่ที่อยู่นี่เดียวอยู่ไอ้เชียงใหม่สิ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมูเดี๋ยว
อืมเอาตรงนี้
เอาเอาคุเอาคุห้อง
เอาครูมาตั้งนี้
ครับผมเอาคุมาห้อง
ช่วงช่วงมันพอดีกันเนาะ
แมนครับ คุมาห้อง คุมาห้องนั่นมันที่ตั้งขึ้นเพราะคุเพราะกระปิดพอดีครับ
อืม
สามสิบเซนก็เลยมีขาสามสิบเซน การขนส่งไปที่นี่กับบ่ได้บ่ได้หนัก หนักหลายผมคิดค่าส่งเพิ่ม
วันนี้วิธีสีนี่เขาสีเป็นกำหรือว่าสีเป็นมัด
สีเป็นกรรมครับ
โอ้มั่งออกวันครับ
แมนซับตอก
มั่งออกซอยค่อยๆเข้าไปเรื่อย
ครับผม
อืม
เขาอยู่ฮอตนี่ถ้ามันบ่เขาเอากำไม้มาดัน กำไม้มาดันไปเรื่อย อันนี้ที่เป็นตัวป้องกันให้กินมือ
เห็นเบิ่งเบิดตลอดแล้วล่ะเบิ่งมาสองปีแล้วเนี่ย
ครับ
ยังตัดสินใจบอกลูก
วิธีการใช้งานก็คืออันดับแรกเร่งรอบให้ได้
อืม
เร่งรอบถึง ฟาง
ใจมันอ่อนมันบ่
เป่าออกได้
อืม
เร่งรอบถึง
อืม
ล้มบเวอร์แห้งพอที่จะเป่าให้สะอาดได้ถ้าเร่งรอบบ่ถึงฟางบ่ออกเขาก็
อืม เออ
ล้มบ่พอบ่สะอาด
ลงไปได้หัน
มันก็เลยกลับกลายเป็นมันบ่แข็งบ่ได้เด้มันขี้เหอะคือหลายแต่มันสร้างมันหัวแกบหลายบ่ทันได้บ่ทันได้บ่แม่น
เออ
อีสิ่งสำคัญที่สองคือสายพาน
อืม
ถ้ารอบได้แล้วอ้าวใส่งานไปเป็นอ่าสายพานย้อน สายพานบ่ตึงรอบตก
อืม
อันนี้กลับบ่ได้ <laughs> แต่พวกนี้ย้อนได้ตัวนี้ย้อนนะครับห้ามตึงเพราะสิขาดแต่ตัวนี้ตึงได้
อืม ตัวนี้ตัวอยู่ซื่อๆตัวนี้ตัวนี้ตัวตัวสตาร์ทหมู่เนาะ
เอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้พอประคองไป สตาร์ทแล้วสตาร์ทให้มี แฮงดึงสตาร์ทแล้วค่อยกด
เออ
ลงมันที่สตาร์ทง่าย
อืม
อ่าโอเค
มาที่นี่วินตัวนี้ต้องให้น้ำเด้อ มีวะ
บ่มีครับ
แน่เดี๋ยวไปหาใช้บ่เลย
เอา ร้านไหนก็มีครับผม แต่ในในอำเภอก็มี เผาหน้านิ้ว
ต้องไป ต้องไปซื้ออีก
แมนครับ
อันนี้ว่ามันสองนิ้ว
บ่เผาเผาเผานิ้ว เผาหนึ่งนิ้ว
พอกันบ่กับตัวนี้
บ่อันนั้นเผาหกหุ่นสิบเก้ามิลอันนี้เผายี่สิบห้า หน้าสาม
โอ้ย แบบนี้มันต้องซื้อเกียงมาใหม่ก่อน
แมนบ่ซั่นก็ถ้าซื้อใน Lazada
อืม
ลูกลูกพ่อเจ้าสั่งให้
เออเขาจักกัน
ผมก็สิกดลิงก์ให้
อืม
สั่งอันนี้มานำสั่งอันนี้มานำ
อืม
สายพานต้องเป็นแบบนี้ สายพานรถยนต์
ต้องต้องสั่งสั่งเบอร์ตัวนี้ให้นำเด้อเดี๋ยวสิโทรถามดอกเออ
แม่นผมส่งลิงก์ ผมส่งลิงก์ให้แล้วในในคู่มือก็มี
อืม อืม
ว่าสายพานไหนสายพานต้องเป็นรุ่นนี้ไปซื้อร้านในอะไรรถยนต์ถ้าซื้อพวกนี้เดี๋ยวสายพานแตก
อืม
พอสายพานแตก สายพานเสื่อมไว้สายพานย้อนบัดนี้ มันยังใส่บ่ได้ <laughs> ใส่บ่ได้
สายพันธุ์นี่อันนี้ต้องให้เป็นแถวบ่
ไอ้เปลี่ยนแขวมันคอยที่บ่แตกมันแตกอยู่แล้ว
ถ้าถ้าถ้าเป็นแบบนี้แบบนี้บ่เอาบ่
เตะหลัง แบบนี้คือเตะหน้า
อืม
แบบนี้คือเตะหลังเห็นบ่ครับรถที่เขาเตะหลังอ่ะแต่พานที่แตกกันบ่ใส่บ่ได้โดนต้องเป็นแบบนี้เตะหลัง
อืม อืม แม่นแม่น
ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น
ต้องเอาตัวอย่างไปเบิ่ง
เดี๋ยวผมส่งส่งลิงก์
ตั้งค่อยส่งว่าเบอร์ไหนเด้อเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ก็ต้องส่งว่าหน้าไหน
แม่ผมส่งลิงก์ให้น้องเขาเบิดเลยให้น้องเขาเป็นคนสั่ง Lazada แล้วมาหาเขาพ่อรถแม่นบ่
อืมอืม
มันยังไงพ่อก็แค่เอายก
ให้เขาไปทุนเลยให้เขาซื้อเลย
แม่นเขาสั่งแล้วเขา
เออ
จ่ายเงินไอ้เขาจะส่งมาพี่อ่าส่งบ้านพ่อแค่เอามาตั้งแล้วขันน็อต
เออ อืมเขาโอนให้เลย
แมนครับ
เดี๋ยวจะถามอีกทีนึงให้ลูกถามอีกทีนึงดอกเมื่อไรพร้อม
อืมจะแข่งก็ได้ครับ
อืม
มันจะได้ไง
เดี๋ยวก็สิบ่ทันซื้อเดี๋ยวนี้ดอกให้ลูกหาเงินอีกเดือนก่อนบ่ทันได้เกี่ยวเขา
ครับ
อืมเด้อ
ของที่ผมผมที่
เออสิถามอีกเออ
support ให้ที่ support ผมที่ส่งลิงก์ให้มันที่ส่งง่าย
เออ
ถ้าส่งมาหาผมก็เสียค่าส่ง
เออ
แม่แล้วก็เสียค่าส่งไปอีกแม่นบ่
ต้องส่งพุ่นมาพี่เลย
แม่
ส่งพุ่นเขาพุ่นเลยเออ
ส่งเข้าบ้านเลยแม่นครับก็ตั้งเลยแล้วก็เติมน้ำมันเครื่อง
เออสุ เออ
เครื่องเปล่ามาจาก Lazada หรือว่ามาจาก Shopee แอปส่งนี่บ่มีน้ำมันเครื่องเขามาเติมน้ำมันเครื่อง
เออ แม่นอยู่หันดอกเฮ็ดเคียงแล้วอยู่หัน
อ่า
อยู่หันก็เฮ็ดเครื่อง
ซ่อมเครื่องพร้อมติ
ซ่อมตัวนี้แล้วก็ซ่อมพวกเครื่องเสียงต่อต่อ
ตัวคูโบต้า
power พร้อมแล้วก็
อ๋อ
เล่นดนตรีพร้อมอยู่หันเฮ็ดเป็นมโหรีมโหรีของยาว
เอาดีแล้วครับผมผมคิดคิดว่าสิเฮ็ดคือกัน
คีย์บอร์ดมีตัวหนึ่งคานี่แหละคนเล่นบ่เป็นอยู่หันน่ะว่างบ้านพิณอีกตัวหนึ่ง
ของของอย่างครับคีย์บอร์ดของยามาฮ่าติ
คีย์บอร์ดเออยามาฮ่าแม่น
หรือคาซิโอ
ยามาฮ่าเป๊ะเลย
โอ้ยามาฮ่า ยามาฮ่านี่เป็นอิเล็ก
สงสัยสิเป็นรุ่นหนึ่งว่ะ
ของอิเล็กโทรนพร้อมบ่
กองบ่ม่วนบ่บ่บ่
มีกล่องบ่ม่วนติ
บ่บ่อิเล็กทรอนบ่มีรุ่นหนึ่งว่ะ รุ่นแต่แรกก็เลย
อ๋อของผมคีย์บอร์ดนี่บ่มีจังหวะมีแต่คีย์บอร์ดแต่ว่ามีเสียงหลาย
เล่นบ่เป็น เล่นบ่เป็นเอาต่อพวกเขาเล่นเป็นมาไว้ซื้อมักวันนอนเล่นบ่เป็น
มากเลยเนาะ
พิณก็มีอยู่หั่นน่ะ สามพัน บาทซื้อมา
ครับผม
เล่นบ่เป็นแต่มัก
อันนี้มัก
เออ
เป็นวงมโหรีเรามีเครื่องเสียงอ่าหาคนมาเล่นเพื่อได้รับงาน
เออเออ เออหาคนมาเล่นแต่มีมือประจำมีหั่นผู้หนึ่งมือพิณ
ตีกลองยาว มือพิณประจำ
เออมือพิณกับมือแคนมือซอมี
อืมครับผม
บ่แม่นดนตรีนั่นลงจากดนตรีกองชุดแล้วมาเป็นกองยาวเด้เดี๋ยวนี้
อืมอืม เพราะว่าถ้ากองมโหรีใหญ่หรือกองชุดเป็นแบนนี่มันสู้รถแห่ใหญ่บ่ได้
อืม อืม
ถ้าจังซี่บัดมีในตอกซอกซอยเขายังพอพอมีงาน
นี่เขาก็เฮาแห่ไปนำจังซี่ได้
แม่นครับแต่
ย่างพร้อมกันเลย
แต่ว่ากับม่วนอีกแบบนึงจ้างบ่แพงแต่แบบนี้พอพอที่จะแล้วงานได้
ม่วนม่วน บ่เอาบ่เอางานหลายๆ
อืมครับผม
เอาแม่นหน่อยๆมันจังได้หลายว่าแต่สี่ห้าพันเนี่ยบ้านเฮาเนี่ย
เอาสี่ห้าพันกับแบ่งคนละพันเนาะครับ
ใกล้ๆ เออ โอ้ยมันหลายคน
หลายคนก็เอา
เออหลายคนต่อของ
ร้อยสองร้อยมันก็ดีกว่าไป
ของชุดก็มีอยู่นั่นเต็มบ้านอยู่หั่น
ครับผม
มีคือแนวแนวเรียนมัก
แมน แต่แต่กี้ผมก็ได้ค่าตัวห้าสิบบาทอยู่เนาะพ่อ
มัก เออ
ตีชิงกับตีกองยังห้าสิบบาท
โอ้ยตะกี้ไปตี ไป ไปตีเขาได้สามสิบบาทขึ้น
อ๋อครับผม
ไปตีให้หมอลำ
ตีแล้วหาวนอนผมมื้อสองต้องไปโรงเรียน
เออ
เพิ่นจ่ายที่ตัวในห้าสิบบาท
สมัยตะนุ่มหน่อยไปตีให้เขาให้ขึ้นละสามสิบบาท
ครับพอมา
สมัยตะกี้
ตะกี้อ่าหมอลำอยู่ชุมแพหลายๆดีครับหลาย
เออหมอลำชุมแพชุมแพคอมพิวเตอร์
แม้แต่หมอลำซิ่งบ้านอยู่ชุมแพนี่
พวกหลายหมอลำชุมแพ
หลาย ผมได้ค่าตัวร้อยห้าสิบนี่ตั้งเวทีครับแบกกอง
เออแบบของกันเที่
แม่นได้ร้อยห้าสิบต่อคืน เลยมาตีกลองได้ค่อยมาหาร้อยแล้วก็เจ็ดร้อยเป็นอาจารย์นักดนตรีได้ป่ะเนี่ยได้เจ็ดร้อยเรียนได้ทุกวง
หมอลำชุมแพนี่หลายดีเนาะ
หลายครับนกเขา
ไปในละมักหมอลำ
นกฮูกอะ นกฮูกสามเหลี่ยมชุมแพเนี่ยมีแต่สำนักงานหมอลำเต็มเลยครับผมเขามาจ้างที่ชุมแพดิแต่โซนนี้นะครับ
เออ อืม
ถ้าเป็นคอนสารขอนแก่น
ขอนแก่นก็หลาย
ชนบทนี่มีแต่ไปไปรับงานแถวนี้นะครับผม
เบิ่งซื้อวิดีโอเขาเบิ่งเรื่อยๆตัวหมอลำ
ครับผม
ชุมแพคอมพิวเตอร์ก็ซื้อ
แดงจิตรกรก็ออกไปจากนี่แหละ
เออ
ชุมแพคอมพิวเตอร์แหละบัดนี้มือกีตาร์ยังออกมาจากชุมแพชุมแพคอมพิวเตอร์ไปเรียนหมอลำซิ่งมันเขาเลิกตีสาม ถ้าหมอไอ้หมอลำมัวมันเลิกตีห้าหกโมงเช้าเนี่ยมันอันนี้มันได้เงินดีกว่าอันนั้นเขาอยู่ได้ห้าร้อย มีแต่ ระดับอาจารย์เขียนโน้ตกันนะครับผมว่าเป็นโน้ตผมมาฝึกเอาผมจำเอา
โอ้ยเล่นโน้ตบ่เป็นดอก
ครับผม
ดีดซาวไป
แม่นอนครับผม
คิดว่าดีดซาวไปก็ถือม่วน
แต่นี่เขาถ้าคนเล่นบ่ได้สำเนียงบ่ได้แผ่นเขาบ่อยากให้เล่นน้ำนะครับต้องไปฝึกอีหลี
แม่นแม่นอยู่
ฝึกจนเก่งค่อยที่เล่นน้ำเขาได้เพราะ
เฮาเล่นดนตรีบ่เก่งเขาก็บ่อยากรับเนาะ
บ่
อันนี้เฮาเล่นพื้นบ้านเฮาซื่อๆเออเล่นม่วนมักม่วนซื่อ
เพราะมวนเนาะ ครับผมเล่นเล่นตามคำร้องน้ำหมอลำไปซื้อๆ
แม่น
แต่นี่ต้องเป๊ะ
เออ
เป๊ะแล้วก็เสียงยังต้องเสียงเสียงต้องได้
โอ้ไปนำคณะใหญ่ๆมันต้องให้เป๊ะซุแนวตัว
เสียงต้องแอคคอเดียนคือแอคคอเดียน
เออ
อ่าออร์แกนก็ต้องออร์แกนต้องฟังเสียงให้ได้ เจ้าเจ้าเจ้าเรียนซอต้องช่วย ไอ้คันโยกให้เป็นสำเนียงซอให้ได้ไหมครับ
เออ
นึกว่าว่าสมัยก่อนเพลงจินตลา
โอ้เขา
เพลงจินตลาของอินจลาไอ้นี่ไอ้ สารวังสะอื่นครับเสียงซอต้องเปลี่ยนเสียงซอให้ได้คีย์บอร์ดต้องคิดให้เป็นเสียงซอให้
อืม
เขาค่อยให้เรียนน้ำไหมครับผม ผมก็ฝึกเอาฝึกจน
ตัวนี้ก็บอกกันลูกสั่งให้ได้เด้อเนี่ย
ครับ
ตัวนี้กับเครื่องเขาเปิดเบิ่งแล้วล่ะว่าเก้าแรงตัวนี้พ่อตัวเก้าแรง
แต่ถ้าเป็นของจีนเอาสิบสามแรงก็ได้
อืม
เครื่องไง
เออกันซื้อมันบ่แม่น Honda นี่ก็บ่เสียแน่บัดนี้
เอาฮอนด้าฮอนด้า
อันนั้น Honda ได้หาแรงถึงซื้อมาสูบน้ำเด้
ไม่ไม่ตัวหนึ่ง
เออใหม่ๆผมก็
ฮอนด้าฮอนด้าบัดนี้ฮอนด้าเก้าแรงได้ฮอนด้าที่ที่ดีกว่าฮอนด้ากับที่เก้าแรงกับซี
ซื้อมาใหม่ มันบ่แม่นเก่าแรงที่เขาเขาเอามาให้เบิ่ง ลูกสาวมันเฮ็ดไตนั่นมาให้เบิ่งในโทรศัพท์
เก้าแรงครับผมส่งลิงก์ให้แกเก้าเก้าแรงต้องใส่เก้าแรง
ติ เก่าแรงแต่ว่ายี่ห้อเด้
อ๋ออันนั้นโบเป็นฮอนด้าผมอยากให้ใส่ของจีนหาพันกว่าบาทถ้าเป็นฮอนด้ากับหมูที่ตรงกันเลย
โอ้ เออ อืม
แมนแฮงสิดีกว่า แล้วก็
อันนี้ให้ฮู้ตรงกันนี่สิมันจักแรงนี่
เก้าแรงนี่เก้าแรง
เก่าแรง
สองเจ็ดศูนย์
ยี่ห้อใดก็ตรงสิมันบ่
เก้าแรงแมนครับยี่ห้อใดก็ตรง
เออ
ถ้าเป็นสิบสามแรงหูนอกที่ไปยุพี่
เออ
ที่บ่ตรง
โอ้ก็ต้องเอามันตรงอะเนาะ
แม่
ต้องบอกเขาว่าให้มันตรง มันจังสิตรงเนาะเก้าแรง
ครับ แต่ว่าถ้าใส่ของจีนใส่สิบสามแรงดีกว่าแฮงมันที่ทอกับฮอนด้าเก้าแรง
อื มเพียงเก่าแรงเธอใช้สายพานไถหน้าน่ะ ง่ายเลย
<laughs>
โอ้ยมันก็ลากลมเท่าไหร่
บ่ลุ่มดอก
มันก็มันก็ลากแห้งก็กันเนาะ
เสาเป็กตีเข้าไปบ่ลุ่มเด้อ
อ่ะเดี๋ยวผมที่จะตาจะเบิ่งมาเนี่ย
แม่นอยู่เขาเห็นเขาลากอยู่เจ้าเห็นเขาไปลากคู่ตาอยู่
เอาวันนี้เขาที่หูว่าไหนเขาที่หูได้ยังไงว่าแรงล้มพอเขาที่หูได้รอบพอ
อืม จังนั้นนี่ล่ะเนี่ยอยากรู้จักว่าแรงลมสิซ้ำใด
อ่านี่ อันนี้ที่ อันนี้ที่ให้มาหาผมนี่เพื่อนนี่อยู่ไหนแล้วครับผมผมจะเอาไปไหมที่
ตัวนี้ก็หาเครื่อง ซื้อมาสูบน้ำซื้อหรอก
ที่เอาไปใส่หาเครื่องเสียบไปใส่นี่พ่อ
อืม
ใส่เรือหางยาว อันนั้นหกจุดห้าเด้นั่น ใบไม้ใบยูคา
เออ
ที่ลงไป ให้เร่งเครื่องให้เป่าใบไม้ออกให้ได้นั่นคือหลอกพอแล้ว หรือว่าถ้าเป่าบอกรอบพอถึง
โอ้
เขาเร่งให้ถึง
ขันเป่าใบยูคาบ่ออกมัน
แอนอันนั้นเริ่มได้แล้ววันนี้ถ้าเขาประสาทเร่งเพิ่มจังหน่อย
อืม
แล้วก็เบิ่งว่าเฟี้ยงออกนี่เพราะถ้าเฟี้ยงบอก เสียงรอบพอถึง
อืม
ถ้าเฟี้ยงออกซัดดีรอบถึงเอามาสตาร์ทเลย
ลองดู
อันนี้ยังไม่ได้ไปไหนผมพอลงเด้ให้หูว่าบ่ได้ได้แบบเนี้ยเอาไหมบ่นี่ แบบไหนที่ได้ที่ให้กดปุ๊บเดี๋ยวพุ่งออกปุ๊บเลย
อืม
เอาไหมบ่นี่ ตัวนี้ก็พอเล่นเป็นม้วนม้วนคือกับดนตรีก็บ่ได้เล่นรับงานแล้ว ผมเพิ่งมาไล่มือไหมผมมาหากีตาร์ผมไม่ได้เป็นมือกีตาร์นะแต่ผมจำไลน์คีย์บอร์ดได้ซื้อ <laughs> เอาป่ะเนี่ยเร่งเพิ่ม
เลี้ยงเพิ่มอีก
ที่หูเลยล้มนี่ที่ดังวู
เออ
อ่าฟังนะ มันที่ดังอู้เลยว่าเมื่อกี้นะอู้เลย
อืม แม่น
แหมนี่ได้เลย
เขาบ่ฟงออกตัวเม็ดดี
บ่บ่งออก ถ้ามีเฟียง ถ้ามีเฟียง
เขาต้องปาดแล้วมายายไว้นะจังได้สุกเขาสุกเขา
ผู้หนึงสับสับโป๊ะโป๊ะโป๊ะเอาขึ้นผู้หนึงป้อนอย่างเดียว
อืม อืม
มีหน้าที่ป้อน
สีมาแรงละงานสองงานละ
ป้อนแล้วเบิ้ง
ก็ได้แจมาแล้ว
ป้อนแล้วเบิ้งถ้าเฟียงบอกหยุดป้อนเด้มันที่ย่อยของมัน
อืม อืม
บางคนก้มหน้าป้อนอย่างเดียว บ่เบิ้ง มันก็สิอุดตุรุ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 นะ
มันจะแจกาบอีกแล้วมันจะ
แหมครับมันที่ยากมันที่รอบที่ตก ป้อนให้ได้ออกให้ได้แล้วรักษารอบรอบก็ที่นิ่ง เครื่องเบนซินจะมีปัญหาคือป้อนหนักๆเขารอบตก พอล้มตกไปน้ำ
เขาปอนลงไปเนี่ยมันจะดูดของมันเข้าไปเองนะ
เบียด มันที่เบียดไป
อืม
ที่เบียดไป
โอ้
เด้
โอ้มันสิมันเบียดเตะเขาไว้กัน
แมนที่เบียดอันนี้ไปทางนี้มันอีกทางนึง มันที่เบียดไปมันที่ย่ายกันมันที่ดันกันย่ายกันป้อนหนึ่งกำบัทันไปครับมันที่ไม่อยู่นี่ป้อนกำสองอันนี้ดันมานี่มาอยู่นี่ป้อนกันที่สามอันนี้ดันมานี่มาอยู่นี่ป้อนกันที่สี่อันนี้ดันมานี่เพื่อออก
อืม มันจะลงเตะไปเรื่อยๆ
แมนครับเพื่ออย่างที่
อืมเออเออ
เข่าที่ฟาดยากเป็นเข่าเข่าปังเข่าดอ มือแตกมาครับ
อืม
โมเมนต์เข่าโกหกมันรูดยาก
อันนี้ใช้ตะกอของหก
ป้อนซ่าเพื่อที่จะให้มันรูดบดถ้าเขาเฮ็ดให้มันป้อนแล้วออกเลยหลังเทียออกมาน้ำกลาง แน่นอนครับว่าก็เลยใส่วิธีป้อนให้ซ่าถ้าเป็นเข่าปัง ถ้าเข่ากองหกเขามารีป้อนเร็วได้ มันคูโคคูโคมันมาครับมันสิมา ประมาณนั้น
ไปเอาเสือ
นั่งเฮ็ดงอกๆนั่งเฮ็ดแล้วว่าสิผู้เดียว
แมนครับเอาไอ้โต๊ะห้องนั่ง ลุกๆนั่งๆ
บ่มีลูกหลานปากเว้า
บอครับ
โอ้
มันใน
เงียบดี
ตอนนี้ผมสี่สิบสอง
อืม
มันที่มามันมีช่วงที่ผมแย่ที่สุด
อืม
ช่วงที่เขาเรียกว่าวิกอ่าวิกฤตของชีวิตมันจะเป็นช่วงสามสิบห้า
อืม
ช่วงมัดก่อนมาถึงสามสิบห้าช่วงนี้แห้ง หลังหลังจากยี่สิบห้ามาเป็นคนที่คิดอย่างเฮ็ดแล้วมันแห้งกว่าเขาไหมครับ
อืม
โดนโดนกดไว้ โดนกดไว้ <laughs> ก็เลยมาเบิดช่วงสามห้าเบิด ครับผมมาเริ่มไหมไปไถนา
อืมบันทึก บันทึกคลิปก็เว้าอยู่ผู้เดียวจังซี่ติ
แม่นวันนี้
ว่ามีหมู่
ไปไถนาจนหลังขึ้นแค่
เออ
ไถนาเขาก็บีบ
เห็นอยู่เว้ย
น้ำก็ไม่สูบเขาบีบนะครับให้ย้อมมานะมันเป็นทางการการเมืองต้องเขาคุมผมบ่มัก ผมอยากผมก็เป็นที่ใดนะ <laughs> บ่ค่อยบอกกับผู้ใดที่เว้าอยู่ ก็เลยมาเริ่มได้ช่วงหลังสามสิบห้าครับผมพึ่งพาตัวเองได้เฮ็ดนาเปลี่ยนได้บัดนี้ บ่เห็นสูบน้ำที่ผมเฮ็ดน้ำฟ้าก็ได้ อ่ามาดีน้ำฟ้าดีกว่าเขาอีกบัดนี้ <laughs> เอาไปรถเกี่ยวที่จ้างแล้วบ่มาให้ผมที่เขาบอกว่าอย่าไปผมอะผมเฮ็ดของผมได้บ่งอผมได้
เฮ็ดรถเกี่ยวอีก
แม่นครับก็เลยเพิ่งพาจ่องอยู่พี่ก็เลยกลับมาช่วงสามห้าสามหกสามเจ็ดครับ ก็เลยเฮ็ดขายมาสิบปีสิบสองปี เริ่มเฮ็ดเฮ็ดขายมาสิบปีช่วงสองปีเนี่ยสามห้าสามหกนะครับเริ่มล่มอยู่หาจุดได้ ก็เลยกลับมาอีกเทื่อนึง
มันก็หนาพอเชื่อมได้อยู่เนาะทางแดงก็ได้
มินศูนย์จุดเก้าครับ
อืม ใส่ไฟต่ำ
บอครับไฟเก่าสิบไฟลอย
อืม
ละลายเด็กหนาสะบัดใส่เด็กบาง ละลาย
เสียบตา
แม่น
มึงซ้อมมันไก่ละ ก็ไปเทียมเหมือนกัน
ตาผม ย้ำเศร้านี่
อืม
ตื่นขึ้นมา
ทางเทียมมื้อขึ้นย่ำมาแรงต้องหลับเลย
แม่นครับ
ไอ้คนไปถามไปกวดจะเปิดไฟ
<laughs> เปลี่ยนเสร็จแล้วครับพ่อนี่แหละวิธีใส่กับวิธีน่ะจะเก็บกะยกขึ้นปุ๊บ
ไม่ต้อง อึ๊บอ่า
อ่าเขาก็เอานี่ออกแค่นี้แล้วครับผมเข้าใจแล้วนะพ่อ
เข้าใจแล้ว
ยังไงผมมีอย่างกะโทรถามผม
นี่แต่ที่หาพัสดุเท่าละบ่ถึงบ่มีหยังไงสิโทษหรอก
บ่
ถ้าสงสัยเข้าไป
บ่มี บ่มีไลน์หรือ
ฮะ
ไลน์
ไร
แมนเวลานั้นเขาเป็นหมู่กัน
นี่วิ่งไปให้ก็ได้
วิดีโอคอลไหมครับผม
เออ
ผมเห็นภาพแมนบอกผมอยู่พี่
เออแม่น
ใหญ่ผมแลน ผมบ่บ่แลนซ่อม <laughs> ผม ปีแรกๆผมแลนซ่อมรถพัง
เว้า
รถพังเบิดเงินมาซ่อมรถจอ
เว้าพื้นเรียงนี่ว่า มาเห็นแล้วเนาะ
ครับ
บ่คุ้มค่าว่าติ
บ่แมนพ่อ เมื่อย ตัวนี่ผอมๆบ่ได้กินข้าวกินน้ำเปล่าคนบอกกัน
ท่านพ่อนี่ ท่านพ่อไปใส่เองนี่
ให้ผมแลนผมเมื่อยหลาย เมื่อยบ่ได้หลับได้นอนนี่คิดหลาย
เดี๋ยวเสียลูกถามก่อน
ส่ง add ไลน์หาผม
เออ
พ่อใน add ไลน์หาผมมีมีปัญหาอย่างวิดีโอคอล
เออ
บัดนี้วิธีซ่อมบำรุง ซ่อมบำรุง
หนึ่งหยัง
หยอดน้ำมัน ขันน็อตอันนี้ขันน็อต มันหลวมกับขันเด้อบอก
เออมันเบิ่งหาเบิ่งกัน
ทำอย่างนี้ไม่ได้อะน็อตมันหลวมทำไมไงคืนแต่ที่กับนี้ครับ <laughs> มันหลวมกับขันที่ครับผม
เข้าใจดอกอยู่ห่างจากสอมเตือนอยู่
ครับแต่บางคนบ่เข้าใจครับคือบ่แม่นเขาซื้อไปแล้วบ่ถือใจ หาหม่อง <laughs> อันนี้บ่ได้บ่รับผิดชอบด้วยครับเพราะว่ามีงานสั่งทำนะครับผมเจ้าของเอาเงินมาสั่งผมทำเนี่ยพ่อจะไปจับมือถือผมเด้อ
นี่
<laughs> มือถือผม
มือถือรอบเบิ่งคลิปเราใช้คลิปเด้
ตั้งอยู่ถังอ่ะ
เราใช้คลิปเด้
<laughs> ผมตั้งอยู่ถังผมถ่ายวิดีโออยู่เด้
ถ่ายวิดีโอเจ้าหน้าไปใกล้ตัวเห็นผู้เดียวเด้อ ไอ้หมู่เห็นน้ำนั่นแหละ
อันนี้ครับ หยอดน้ำมันนี่นี่ หยอดน้ำมันตรงนี้
เออ
ต้องหยอดทุเทียมมันที่เบียด
อืม
เบียดหัวน็อตดำๆนะครับ หยอดแปดจุด
ยากหรอกเฮ็ดรถให้คนอยู่แล้วรู้จัก
มันเนี่ยมันที่มันที่ซึม
อืม
ซึมซึมเข่า
แม่น
มันที่เปียก
แต่น้ำมันเครื่องใหม่ได้เนาะ
มันเครื่องไหม
เออ
ถ้าเขาบ่หยอดแล้วเดี๋ยวน็อตมันที่ขาดมันที่เบียดกันหัวน็อตมันที่กิ้ว
อืมแม่นรู้รู้รู้
กิ้วแล้วที่รวมเลย
เออรู้อยู่
แปดจุดหน้าหลัง
รู้อยู่
แปดจุดหน้าหลังพวกแบริ่งนี่เจ้าอาจจะระบี
หยอดเครื่องหยอดซุมื้อน่ะหยอดรถ
อาจจะระบีลูกเบี้ยว
ตัวนี้อัดเข้าบ่เนี่ยจระบีหูนี่ หูหูปิดนี่
ไหนครับ
หูปิดตัวนี้
อัดครับอัด
ต้องเปิดออกก่อนบ่
ครับผมอัดถ้าบาดนี่
เปิดตัวนี้ออกก่อนบ่
แมนครับ ถ้าบาดนี่หยอดน้ำมัน บีบเข้าไปแห้ง
อืม
มันซึมของมันเอง
อืม
มันซึมของมันเองอันนี้หยอดน้ำมัน
เออ
ช่วยอย่างที่
จอดให้หมดที่เคลื่อนไหวได้
แมนหยอดเป็นดี น้ำมันจะดีก็จะระบี
เออ แม่นอยู่มันสิซึมเข้าเร็ว
จะระบีห้อนแล้วมันจะแข็ง ห้อนแล้วจะไหม น้ำมันนี่ห้อนแล้วบ่ไหม จะระบีบ่ห้อนแล้วไหลออก
อืม
น้ำมันที่อยู่ทั้งนั้นมันน้ำมันทนห้อนได้หลายก็จะระบี แค่นี้นะครับผม
ต้องหยอดทุกอย่างที่มันเคลื่อนไหวได้เนาะ
แมนครับ
รู้จักอยู่ดอก
อันนี้ผมชวนพ่อโม่ย้อนอย่างที่ให้เครื่องเย็น
คันคันผู้บ่เคยเฮ็ดรถเฮ็ดลาบ่รู้
แมน
อันนี้ก็ก็ก็เฮ็ดรถมาตั้งหนุ่ม
บาง ครับบางคน
ตั้งแต่พุ่นเนาะตั้งแต่อายุสิบกว่าปีพุ่น
แล้วนะบางคน บางคนเขามา
บ่รู้เรื่อง
โอ้นี่ก็ช่างช่างช่างอย่างช่างช่างเฮ็ด
สร้างไม้
ก่อสร้าง
สร้างให้
<laughs> ซื้อไปแล้วไม่พอได้ กลับไปใส่คือเครื่องไงแกใส่คือเครื่องไงเด้ใส่คือผมบอกถ้าใส่เครื่องนี้จะใส่บ่ได้
มันต้อง อืม ต้องพวกช่างคนจังเฮานี่จังค่อยรู้เรื่อง
แมนครับถ้าที่ที่ฮู้จักกลไกแล้วเนาะพ่อ
อืมรู้จักกลไกของเขา
กลไก ผมก็พยายามจะเว้าให้ลูกค้าฟังแต่ผมเว้าหลายบ่ได้ถ้าเว้าเกิดลูกค้าลูกค้าว่าเก่งกว่าเขาก็ ยากผมอีก <laughs> ผมก็เลยบ่ค่อยเว้าดีกว่า
ตัวนี้มันอยู่ซื่อๆเนาะตัวนี้เนาะ
เนี่ย
ตัวนี้เป็นตัวตัวหมุนเวียงให้
นี่ครับลูกเบี้ยว
อืมเดียว
เบี้ยวอาจจะระบี
มีหลิมมีหยังเนาะมันบ้าง
แมนครับหลิมเฮ็ดง่ายๆครับบ่ได้เฮ็ดยากถ้าจังซั่นที่ไปลงกลึงมันสิมี
เนี่ยเรามาเป็นตัวอย่าง
ใส่ตุ๊กตา
ไปไป
มากหลายที่สุดตัวเนี่ย
แม้นถ้าไปลงกลึงแล้วมันสิแพงไหมครับ
เนี่ย
เออ
อะไรที่แพงขึ้น
บอกความมากที่สุดเลย
ใส่ตุ๊กตามาเกาะมาเกาะ
เนี่ยตัวนี้
เบหมูติ
เนี่ย
เฮ็ดเอาเด้นั่น
เนี่ยตัวเนี่ย
อันนี้แล้วกันอันนี้กันเบ็ดเล็กให้เราติเนี่ย
แม่
โอ้ยมันนักประดิษฐ์เขาเนาะ
มีมีสอนใน YouTube บ่ได้บ่
นะ
มีเห็นเห็นเห็นเบิ่งมาเบิ่งมาสองปีแล้วจังค่อยรู้ว่าโอ้
เฮ็ดแล้ว คน
ถ้าเจ้าเฮ็ดได้เจ้าเฮ็ดเองเลยบ่ต้องมาซื้อข่อย
แม่นนักประดิษฐ์
คนว่า
อันเฮ็ดเฮ็ดได้ก็คือที่ถูๆไปได้แต่ว่าหังขี้คร้านว่า
คนว่าอาจจะมักนี่จะมักไปจังว่าซั่น
อีปีตีปี
แต่ว่าถ้าซื้อเหล็กมาเฮ็ดคือผมมันพอแน่นอนแม่นหน่อยเนี่ยมันเหล็กเส้นนึงใส่บ่เบิด
โอ้ยแม่นล่ะ
แม่นบ่ครับซื้อผมดีกว่าผมก็เลย เฮ็ดให้เป็นเฮ็ดให้มีช่องเจ้าเฮ็ดบ่ได้แน่
อย่าไป อย่าไปหาเฮ็ด ซื้อเอาโลด
ถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็เสียเหล็ก
บ่บ่บ่
ทิ่ม <laughs> เพราะว่าผมเสียมาหลาย
ถ้ารถพ่วงรถเพียงมึงก็เฮ็ดเป็นแต่ว่าบ่เฮ็ด
ครับผม
ไปซื้อคือกัน
ง่ายดีเสียเสียเวลา
มันเสียเวลาเฮาไปซื้อแล่นหันแล่นนี่
เกี่ยว
เขาเขาได้เฮ็ดแล้วเขาไม่ได้ร้องเด้เขาเฮ็ดชำนาญแล้วเขาง่าย
น้ำมันอีกบ่ล่ะ แม่น
อันตัวเกี่ยวตัวนี้
เนาะเขาไปร้องเป็นร้องผิดร้องถูกมาพ่อ
ลองผิดลองถูก
อัน
เสียเวลา
ตัวเกี่ยวตัวนี้อันเหล็ก
แปดอันจังไดอันนี้
อันเหล็กตัวนี้สิ
ครับ อะไรไหนพัง
อืม
เดี๋ยววิดีโอคอลหาผมมาซื้อเนี่ยน้ำลาซาด้านี่แหละครับผมแอปผมมาเฮ็ดเอง
เออ เดี๋ยวจะบอกลูกหรอกลูกบ่รู้จัก
ครับผมมาเฮ็ดเองซ่อมเอง
แต่เขาเราซื้อให้
ที่บอกไปที่เฮ็ด
มั่งได้ทุกชิ้นส่วน
ครับผม
มั่งบ่ได้แต่ถังตัวนี้มันยึดกับนั่นแหละเนาะพื้นล่างเนาะ
เออ เออ
พื้นล่างมันยึดกับตัว
โอเค
เพียงตัวนี้ใส่เพียงตัวนี้เก่ามันบ่
เกาแรงครับเกาแรงของจีน
เก่าแรงเก่าแรงเต็ม
ครับเอาเพิ่นหูจากเบิดแล้วบัดนี้เขาก็เอาขึ้นรถไปแล้วครับผม <laughs> บ่ไร บ่คัก <laughs> ครับผม
สวัสดีครับขึ้นรถแล้ววัน เข้าจังหวัด